ครับผมกับกราบสวัสดี FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้ครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 20 นะครับมื้อนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเฮาก็สิมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกนะครับ ก็ได้ขายไปแน่แล้วนะครับเหลืออยู่3โคมนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับผม เขาเรื่องเลยครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผูงัวประมาณลูก2ลูก3นะครับ นี่ เป็นงัวดูกหมูนะครับผมดูกหมูทั้งแม่ทั้งลูกหนังหนานะครับหนังหนาเบิ้งใจลูกงามครับ ลูกไส้อายุประมาณ4-5 เดือนประมาณนี้นะครับผมนี่แม่นะครับ ส่วนสูงแม่133 134นะครับนี่ หนาหนาครับ ครบนี่ราคา20,000 บาทถ้วนๆนะครับ20,000 บาทถ้วนๆพร้อมส่งฟรีให้200 กิโลนะครับ นี่เลยล่องเขาคูให้แล้วครับ นี่แม่ลูกเมียครับผมก็สิอายุประมาณกันนะครับว่าประมาณลูก2ลูก3นะครับผมนี่ลูกสาวประมาณ2 เดือนกว่านะครับผมส่วนสูง135นะครับ ผมนี่ไปในราคา19,000นะครับ19,000 บาทนะครับผม นี่นะครับหรือท่านที่ยกไปนะครับแม่ขาวลูกนวลๆทั้ง2ตัวนี่นะครับเป็นผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับผม ยกไปจากราคา39,000บอครับเอา36,000พอนะครับ36,000พร้อมส่งฟรีให้200 กิโลนะครับผม นี่นะครับ แม่ลูกเมียนะครับแม่นี่แม่ลูกเมีย ยกแยกก็ได้นะครับผมราคาแยกผมก็คิดให้อยู่ ความสุดท้ายเป็นแม่ลูกผูครับผมแม่ลูกผูว่าลูกแรกส่วนสูง138เด้อครับนี่ลูกไส้ครับประมาณ4-5 เดือนเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ กินหญ้ากินนมอยู่นะครับนี่แม่เพิ่นนะครับเป็นสี ดำๆเม็ดบักขามเนี่ยครับ ส่วนสูง138โตดีนะครับลำโตดีเงางามนะครับแม่เพิ่น ไปใส่พลอยเดียวนะครับผมนี่ก็สิพอคุ้มฝูงประมาณธรรมดานะครับผมพ่อเบิ้งได้นะครับ นี่ ผมนี่เอาไปในค่า21,000นะครับ21,000นี่ หรือนะครับท่านไหนอยากเอาไปชุดเป็นชุดตั้งฝูงนะครับในราคาสุดคุ้มนะครับผมเป็นงัว6 โตนะครับเป็นงัว6 โตตัวผู้2ตัวเมีย4นะครับ จากราคาเต็มๆนะครับว่าหันนี่36,000นะครับบวกกับอีก22,000นะครับ บวกกับ22,000เป็น58,000นะครับ58,000บอครับผมเอาแค่56,000นะครับ56,000ได้งัว6 โตนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจกับปรึกษากันดีครับคนในครอบครัวให้มักน้ำกันนะครับว่าจับได้จูงได้ทุกโตนะครับผม บ่หึดบ่หัดคนนะครับ เบิ่งกันดีตัดสินใจซอยกันนะครับให้มักน้ำกันอย่าให้ผิดกันเด็ดขาดนะครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยง หรือคนในครอบครัวเจ้าของนะครับมักกันเราโทรมาครับ 0843211599 พิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูไงตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงัวเฮากะส่งฟรีให้เบื้องต้น200กิโลนะครับ200กิโลไกลก็นั่นขันบ่ไกลกันคักอีหลีกับบ่ได้เพิ่มดอกครับผมหยวนๆกันไปซอยกันไปนะครับสิบ่ต้องซื้องัวแพงหลายนะครับผม ขันมันไกล300โลบวกนี่เขายังสิเก็บเพิ่มนะครับผมเขายังสิเก็บเพิ่ม กะเห็นอกใจกันนั่นมาครับผมงัวราคา บ่ถือหอดคมละ20,000นะครับซื้อยกไป ถือตัวละบ่หอดหมื่นครับเนื้อหนังดีหนังหนานะครับผมงัวพ่อเลี้ยงครับงัวไทยกลางบ้านเฮานะครับผมเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรเว้ากันนะครับผม 0843211599 นะครับประกันตำนี้ให้ทุกโตครับผมขาทกขาถอนนะครับสวงสุดหางดอก เฮาประกันตำนี้ให้นะครับบ่ได้ขายถิ่มๆคว้างๆนะครับผม ส่งฟรีให้หอดคอความมัดจำบ่จักบาทนะครับงัวเขาคอเขารักเขามือท่านไก่บันไดกับสร้างเฮาบ่เก็บน้ำจักบาทนะครับผม งัวเขาคอเขาเมื่อแล้วคอยจกเงินใจกันเทียเดียวนะครับไว้ใจได้เลยปลอดภัยแท้แน่นอนครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังรับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ฝากของมาเบิ้งนะครับมากดหัวใจมากกดติดตามไว้นะครับยามเฮามีงัวคมใหม่ๆมาลงหรือชุดใดเฮาสิเปิดเล่เปิดหยังนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ เห็นก่อนนะครับผมสิได้มันสิได้แจ้งเตือนนะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกับสวัสดีครับ